สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับเมื่อนี้นะครับมาอยู่ที่พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มอีกแล้วนะครับ
ครับ
พี่น้องเมื่อนี้กสิมาเปิดราคาหนาคอกกันนะครับ ซึ่งเมื่อนี้เพิ่น มาพ่อพอดีนะครับ เพิ่นกำลังเอางัวมากัน สดๆเลยนะครับ ก็ได้มาถามสอบถามน้องจีนะครับ ประจำบุญหลายฟาร์มเนาะไป
ครับ
เพิ่งเอามาไปน้อง
เพิ่งออกมาครับกำลังที่ฉีดยาฆ่าเชื้อครับ
อ๋อบัดเข้ามา
ก่อนเข้าฟาร์มย่ามันเป็นโรคเป็นภัยมาจากหมองอื่นเขาก็ต้องฉีดยาฆ่าไว้ก่อนนะครับย่านไปติดเชื้อน้ำคอกเขาซั่นนะครับ
คือเขารับมาปุ๊บเขาต้องเอามาขาเชื้อก่อน
ครับ ครับทุกตัวก่อนเข้าฟาร์มต้องฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนครับ
นี่แหละครับ โอเค
เอาฉีดเลย
นี่อันนี้เพิ่งเอามานะครับโคมแม่ลูกมานี่
ครับแม่ลูกครับ
โอ้นี่ก็นายห้อยก็นายห้อย
เมฆครับ
เมฆนะครับ นี่
ฉีดอ้อมรถฉีดใส่ตัวฉีดอย่าง
เขาก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อกันก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดกำลัง
เออ
มาเนาะโรคไอ้เท้าเปื่อยบ่
เข้าปากเข้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยกำลังระบาดเพราะว่าเขาก็ต้อง ขันซึ่งมันขันติดโรคมานี่บ่คุ้มค่าเล่นบ่ขาดทุนยับเยินเลย
คุ้มค่าครับ ครับ
<laughs>
ขาดทุนยับเยินถ้าติดโรคติดแหนงไว้แล้วรักษายากครับ นี่แหละพี่น้องชาวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเราก็ต้องเฮ็ดจังซี่แหละครับ เราต้องกันไว้ดีก็แก้ครับคันเป็นมาแล้วมันเสียหายหลาย
นี่แหละครับ
ฉีดอ้อมรถฉีดใส่ตัวใส่อย่างมัน
เมื่อนี้ได้มาโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับ เปิดเท่าไหร่จี
ผมนี่เปิดไว้70ปลายครับ
70ปลายยังต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับแม่ลูกแรกครับ ลูกกูครับ
70ปลายนะครับ พี่น้องครับโคมแม่ลูกนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ เพิ่งเอามายังไม่ได้ลงจากรถนะครับพอมาถึงก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ นี่ครับ กระบวนการการ มาเบิ่งกันสดๆเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่น
ครับนี่แหละครับฟาร์ม
รับมาแล้วก็ต้องฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับ เพราะว่าคันเป็นติดเชื้อมาบ่คุ้มค่านะครับ
ติดแซงบนพุ่น ติดตัวมัน
นี่ครับ รับรองนะครับพ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับ ปลอดภัยนะครับง่อยนะครับ ปลอดโรคครับ
สีแซงหลังพร้อมเลย สีแซงหลังพร้อม
ราคาเป็นกันเองนะครับ
สีแดง
มีคนมาเขาทุกมื้อ
ครับทุกมือครับงัว้เข้าทุกมือออกทุกมือครับ
โอ ย ออกทุกมื้อเขาทุกมื้อ
ครับ
นี่ครับนายห้อย
เราขายให้ราคาแบ่งปันกันไปนะครับเห็นใจผู้เลี้ยงอย่างที่นะครับ
แบบ ราคากันเองเนาะ
ครับราคากันเองครับ
บางทีขาดทุนบ่ได้ข่าวว่าขาดทุนก็มี
ครับขาดทุนก็มีครับ
<laughs> เพราะว่าบอกถึกใจเอาไปเลยเต้
ครับ ครับบอกเทใจเอาไปเลยครับ
<laughs> นายห้อยนุ่มร้อยล้านนะครับนี่น้องจีนะครับนายห้อยประจำบุญหลายฟาร์มนะครับนี่เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ้งในข้อกันเดี๋ยวเพื่อนเอางัวลงกัน
ครับ เดี๋ยวงัวลงครับ
นี่พาพี่น้องมาเบิ้งกันนะครับสดๆนะครับ อยู่ที่พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับ บ้านหนองบัวงามนะครับตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ท่านผู้ใดสนใจกับเขามาเยี่ยมชมสอบถามราคาได้ครับ ราคาเป็นกันเองพี่น้อง เนี่ยครับเพิ่นก็ได้มามันมานะครับ เอาก็สิมาเบิ่งงัวในคอกกันนะครับ เปิดราคากันท่านผู้ใด สนใจก็เดี๋ยวสิเอาเบอร์ติดต่อมาให้ครับ แล้วก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับคัน ถูกใจตัวใดก็เรียกชมกันได้เนาะ
เขาพอกนี่
พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับบ่ผิดหวังนะครับเขามาเรียกชมกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ งัวนะครับ
เมฆกูแล้วเมฆ
ไป นี่นะครับได้พา
ขึ้นละยา
พี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ วิธีการนะครับ เอางัวลงแล้วก็เขาคอกเนาะเพิ่นก็รับมาแล้วก็ มาเลี้ยงแล้วก็ค่อยผู้ใดสนใจก็เขามาเรียกชมกันได้นะครับ เนี่ยครับเพิ่นก็สิเอามาเขาคอกไปก่อนเดี๋ยวเฮาค่อยสิไปเบิ่งล่า งัวในคอกเพิ่นนะครับ ตัวนี้โคมแม่ลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ก็
93ครับ
93นะครับพี่น้องครับโคมแม่ลูกนะครับสูง100เท่าไหร่นี่
160ครับ
สูง160โอ้สูงใหญ่นะพี่น้อง
ท่วมหัวครับ
ท่วมหัวเลย
ลูกออกได้22มื้อครับลูกแม่ครับ ลูกไอ้พริกแดงครับ
ลูกจากแม่ได้เนาะ
ครับออกได้ 22มื้อ
ซึ่งแน่นอนว่าต้องสูงใหญ่ขึ้นกันละ
ครับ
เปิดไป93นะครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้เอาบอกเบอร์พี่น้องเพิ่นไว้นะ
ครับ ติดเบอร์ติดต่อครับ 084-4639252 ครับ
ครับผม
พ่อกรุงครับ
พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับบ้านหนองบัวงามนะครับ
ครับ
อยู่สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับตำบลนาดาน นะครับ93ครับโคมแม่ลูกสูงใหญ่ครับโคมนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ้งโคมนี่กันพี่น้อง โคมนี่เปิด
อันนี้ก็แม่ลูกครับลูกแม่
อันนี้เปิดเป็นคู่เล่นปะ
ครับ
อันนี้โคมนี่เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้49ครับ อันนี้ขี้ดื้อได้บอกเลย เมฆตีได้เมฆ ดื้อบอกเลยดื้อมักหยอก มันมักหยอกครับ
โอ้ เจองัวดุดพี่น้อง
มันมักหยอกครับเนี่ย
เดี๋ยวเอามาเบิ่งโคมแม่ลูกนี่ก่อน
ครับ
โคมแม่ลูกนี่เนาะ ตัวนี้ยังคู่นี่ยังไม่ติดจองเลยนะครับพี่น้องเปิดไปเท่าไหร่ก็
ผมนี่ยังไม่ติดจองเปิดไว้49ครับผมเนี่ย
โคมนี่49นะพี่น้องครับ
ครับ
ต่อรองราคากันได้นะครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้ทุกตัวครับงัวอยู่นี่
ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ว่าถือใจขาดทุนก็ขายครับ
4 <laughs> บอกถึงใจขาดทุนเลยขาย
<laughs>
แม่ลูกคมนี่อันถ้าไผมากกับขอมาชมได้ครับ ลูกมันนางนะเนี่ยนางตันปีกเลยครับ ลูกมันอ้วนมัน นาดีครับ
เปิดไว้เท่าไหร่คู่นี่
เปิดไว้49ครับ
เปิดไว้49เนาะ
ครับ ที่พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับใครอยากเขามาชมก็เขามาชมได้ครับ
ราคาต่อรองกันได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับนายห้อยเมฆอายุน้อย100 ล้านนะครับอายุเท่าไหร่ก็
12ครับ
12 ปีนะครับ นายห้อยเมฆอายุ12 ปีนะครับประจำพ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับซึ่งคลิปที่แล้วกับพี่น้องก็ได้เห็นกันแล้วนะครับความสามารถของนายห้อยเมฆนะครับ เก็บเงินนะครับออกรถเองมอไซค์เองครับเก็บเงินจากการ เลี้ยง งัวนะครับ ซอยอ้ายเพิ่นนะครับแล้วก็เก็บเงินทอนซื้อรถเป็นของเจ้าของด้วยเงินน้ำพักน้ำแรงนะครับนี่น่าสนับสนุนนะครับ เยาวชนนะครับที่หันมาทำการ เฮ็ด เวียกซอยอ้ายเพิ่นเนาะ
ครับ
เก่งเก่งเก่งนี่ครับพี่น้องครับคู่นี้นะครับ 10 49 49นะครับโคแม่ลูกคนนี้สนใจก็โทรมาสอบถามมันได้นะครับ
49ครับ
ที่เบอร์ที่ผมน้องจี้ไว้เอาไว้ให้เนาะ
ครับ
อืม
ส่วนนี้ติดจองแล้วครับ
อันนี้ติดจองไปแล้วบ่
ครับ
โอ้
ตอนนี้กำลังเที่ยวขึ้นรถให้เพิ่นน่ะสองตัวนะครับ
อันที่เพิ่นมาเอานี่บ่
ครับเพิ่นมาถ่ายอยู่หน้าคอกแล้วครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เมื่อแรงค่ำๆเพิ่นจะมาเอาครับสองตัวนี้
โอ้นี่มีงัวเขามาตลอดเล่นบ่ฟาร์มเฮา
เขาตลอดมื้อนี้ก็เขาสามตัวครับ
คันพี่น้องสนใจก็เขามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ มีงัวเขามาตลอดนะครับ พี่น้องครับ อยู่ที่พ่อกรุงบุญหลายฟาร์มนะครับ
วัวอยากได้วัวผู้วัวแม่ลูกแม่สาวจ้างได้เบิดครับ มีมาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ก็น้องจีนะครับ
ครับ
นายหอยสุดรอดนะครับ ประจำฟาร์มนะครับ <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้องครับเจ้าโบเขาเด้
โบลามอยู่พุ่นครับ
เจ้าโบลามพุ่น
กับควายตัวหนึงครับ
นี่อ๋อมีควายพร้อม
ครับ
เอาเดี๋ยว
มื้อนี้ที่โซลอดท้องให้เบิ่งก็ได้ครับ
โอ้ได้ได้เดี๋ยวเขาเข้าไปเดี๋ยวเฮ็ดหยังแล้วเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเจ้าโบกัน
ครับ ครับ ที่ได้พร้อมลอดท้องได้พร้อมนะครับ
ท้องคือสร้างนะครับ
ลอดท้องได้ปานสร้างพุ่นเหรอครับ
ของอีหยังของควายบ่อ๋อโบอ๋อเดี๋ยวเขาไปพาเด็กน้อยไปเบิ่งโบกัน
โบนะ ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยังแล้วกัน
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับท่านผู้ใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมสอบถามก็ได้นะครับพ่อกลุ่มบุญหลายฟาร์มนะครับมีวัวงามประจำนะครับ เขามาประจำทุกวันนะครับบอผิดหวังนะครับ เขามาฟาร์มนี่นะครับ ราคาต่อรองพูดคุยกันได้นะครับ